ตำรวจป้องกันชายแดนก็คล้ายๆตำรวจตระเวนชายแดนของไทยแล้วก็มีตำรวจมรดกโลกเจ้าหน้าที่องค์การปราสาทพระวิหารติดอาวุธด้วยนะแล้วก็มีตำรวจท่องเที่ยวของกัมพูชานะประมาณ300นายไปปฏิบัติหน้าที่ทหารหลักแทนทหารหลักที่ถูกถอนออกไป ในส่วนพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและแผนที่ได้ประสานงานกันไว้มีการนำกำลังตชด.เข้าไปทดแทนในพื้นที่ของเราทุกจุดที่มีทหารอยู่แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆปรับทหารออกมาอยู่แนวหลังทดแทนกันไปเป็นหน้าที่ของกองกำลังสุรนารีกับแม่ทัพภาคที่2นะคะในการดูแลตลอดพื้นที่ข้อพิพาท 4.6 ตารางกิโลเมตร พลเอกยุทธศักดิ์พูดถึงที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระด้วยนะคะว่าต้องเจรจาต่อค่ะให้บุคคลที่อยู่ในวัดออกไปเพราะเป็นประชาชนที่รุกเข้ามาไม่ถูกต้องก่อนหน้านี้เราก็ได้ประท้วงชี้แจงเข้าไปแล้วหลายครั้งว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องแต่เพื่อสัมพันธไมตรีที่ดีก็ขอให้เขาจัดพลเรือนให้ถูกต้องแล้วก็ต้องถอนสิ่งปลูกสร้างในส่วนที่รุกล้ำเข้ามาด้วยเขาตัดถนนเข้ามาจริงแต่ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ของเราเขาอยู่บริเวณเขตชายแดนแต่จากวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระอย่างไรต้องออกจากพื้นที่นะคะ
เราพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็มีเรื่องการเมือง ที่มีรายงานข่าวตอนนี้พรรคเพื่อไทยปวดหัวแล้วครับไม่รู้จะแก้รัฐธรรมนูญโดยใช้วิธีไหน
ค่ะ
โหวตวาระ3ต่อก็มีปัญหาเดี๋ยวจุดชนวนความขัดแย้ง
ค่ะ
ไอ้คันแก้รายมาตราเขาบอกชาติหนึ่งเพราะว่ากว่าจะแปรยติกว่าจะตั้งกรรมาธิการ อีกชาติหนึ่งกว่าจะเสร็จ
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งที่คนเสนอก็คือ ทำประชามติว่าจะเอารัฐธรรมนูญใหม่ไหม ยกเลิกรัฐธรรมนูญ50ก็บอกก็ไม่แน่เกิดชาวบ้านไม่เอาด้วย เพื่อไทยตอนนี้ต้องกินพาราหลายเม็ดหน่อยนะครับเราพักสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้พร้อมกับคดีอาชญากรรมนิดหน่อยครับ ไปข่าวอาชญากรรมนิดหนึ่งยังมีความคืบหน้าเรื่องของแม่ของน้องเบิร์ตที่เสียชีวิตเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนลงมือสังหาร โอ้โหอ่านข่าวแล้วยิ่งกว่านิยายฮะ
ค่ะ
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็ หดหู่หัวใจคือตัวคุณแม่นึกออกไหมคุณแม่น้องเบิร์ตเป็นแม่ของเด็กที่ตาย และคนฆ่าเด็กคือแม่ตัวเองคือยาย ล่าสุดเมื่อวานเนี่ย รายงานก็ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าคุณวราพรแม่ของเด็กชายอรรถสิทธิ์หรือว่าน้องเบิร์ตลีเลิศยุทธอายุ13ปีนักเรียนชั้นม .1/11 โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตที่เสียชีวิตเพราะว่าคุณยายคือคุณสมจิตจำปาดีอายุ55ปีเนี่ยเอาไม้ไปฟาดท้ายทอย ก็ไปเยี่ยมแม่ตัวเอง แม่ผู้ตายนะครับไปเยี่ยมแม่ตัวเองซึ่งเป็นยายของหลานเนี่ยครับ ก็ แม่ของเด็กก็เล่าให้ฟังคุณวราพรบอกว่าวันนี้ตัวเองตั้งใจมาดูแม่พร้อมทั้งเอายามาให้แม่เนื่องจากแม่เองก็ป่วยเป็นโรคเบาหวานกับความดันโลหิตสูงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ช็อกเหมือนกันเหมือนตายทั้งเป็นต้องเสียลูกชายไป และแม่ตัวเองก็ต้องมาติดคุก ตอนได้ยินแม่สารภาพ ว่าเป็นคนลงมือฆ่าน้องเบิร์ตรู้สึกช็อกมาก ทำตัวไม่ถูก เมื่อวานตัวเองก็คุยกับแม่ก็ยืนยันว่าจะรับผิดทุกอย่างไม่ต้องมาประกันตัวขอชดใช้กรรมในคุก ซึ่งถ้าตนจะยื่นประกันตัวแม่ก็ยืนยันว่า แม่ทำความผิดไม่ต้องมาประกันคือยายก็บอกงี้นะไม่ต้องมาประกันตอนนี้ชีวิตไม่เหลือใครแล้วลูกก็ตาย แม่ก็ติดคุกเหลือตัวคนเดียว อยากจะขอให้คุณแม่ตัวเองคือคุณยายเนี่ยพ้นโทษมาจะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมมาโอ้โหฟังแล้วหดหู่ยิ่งกว่าละครนะฮะ เหตุการณ์แบบนี้เมืองไทยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่หดหู่ใจตัวของยายเองเนี่ย คือยายสมจิตที่รับโทษเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจคัดค้านการประกันยายบอกไม่ประกันอยู่แล้ว ยอมรับโทษชดใช้กรรมในคุกเพราะว่าที่ผ่านมาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่รู้ทำยังไง
ค่ะ เรื่องของคนติดคุกเนี่ยวันนี้มันมีข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยนะเรื่องของตำรวจจับผิดคนจับแพะเป็นคนขับแท็กซี่คือเมื่อต้นเดือนเนี่ยมันมีข่าวว่ามีพนักงานของฝ่ายครัวการบินไทยท่านหนึ่งเนี่ยไปแจ้งความตำรวจว่าถูกแท็กซี่ปล้นทรัพย์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีอีกหลายคนเลยไปแจ้งความมีการชี้ตัวว่านายคนนี้แหละนายคนขับแท็กซี่คนนี้แหละชื่อว่านายชรินทร์ช้ำเกตอายุ35
ครับ
ปีเป็นคนปล้นทรัพย์ไปนะคะมีคนมาชี้ตัวว่าเป็นนายชรินเนี่ยหลายคนมากในที่สุดเนี่ยนายชรินเขาก็มามอบตัวเองค่ะแล้วก็ถูกฝากขังมานะคะ9 วันด้วยกันไปไปมามาเมื่อ 11 กรกฎาคมตำรวจไปจับคนร้ายตัวจริงได้ชื่อนายธินพัฒน์สิริโสภาโชติกุลอายุ36 ปีเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขารับสารภาพว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนทำเองละนายชรินไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะแต่ว่าบังเอิญหน้าเขาคล้ายกันผู้ต้องหาคือเขาก็ไม่แม่นนะคะผู้เสียหายเขาก็ไม่แม่นเขาก็เลยไปชี้ตัวว่าน่าจะเป็นคนนี้คนนี้น่าจะใช่นายชรินแน่ไปไปมามาติดคุกฟรีไป9 วันตำรวจ
แล้วตกลงไม่ใช่เพราะอะไรความมาแตกเพราะว่า
ไม่ใช่ค่ะความมาแตกเพราะว่านายธินพัฒน์ไปถูกจับได้แล้วเจ้าตัวสารภาพด้วย
เอ้า
เจ้าตัวมาสารภาพด้วยทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์เองก็บอกไม่อยากโทษลูกน้องเพราะว่าอย่างผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยหน้าคล้ายกับตัวจริงทะเบียนรถแท็กซี่ก็เลขตรงกันผู้เสียหายก็ยังยืนยันอีกว่าใช่
เอ้า
นี่แหละค่ะพอจับตัวจริงก็สารภาพไปแล้วตำรวจขอโทษแล้วก็มอบเงินเยียวยาให้ 20,000 บาทเจ้าตัวนายชรินเองเขาบอก
เท่าไหร่นะ
20,000 ค่ะ
แค่เนี้ย
เจ้าตัวนายชรินเองเขาบอกเขาก็ไม่ได้ติดใจจะเอาเรื่องเอาราวฟ้องร้องกลับหรืออะไรแต่อย่างใด 9 วันค่ะ
นี่ติดคุกมาเท่าไหร่ฮะเนี่ย อ๋อ9 วัน
9 วัน
20,000 มันน่าจะ 200,000 ไหมสตช.
เขาบอกว่าเขาทำงานอย่างอื่นอยู่ด้วยแท็กซี่นี่เป็นอาชีพเสริมจากนี้ไม่ขับแล้วนะแท็กซี่
ติดคุกฟรีอย่างเงี้ยนะฮะ คุณนิตินันรู้ไหมฮะถ้าเจอทนายเนี่ยครับเขาตั้งเรื่องฟ้องแพ่งสตช.นะฮะไม่ได้ฟ้องตำรวจนะฮะเขาฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกเป็นล้านเลยฮะ ถ้าเจอทนายอยู่อเมริกาเนี่ยสู้กันตายฮะ เป็นคนดีๆไม่ได้ทำผิดติดคุกซะงั้นความจริงกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขามีหน่วยพิทักษ์สิทธิ์ ไปร้องเรียกชดเชยได้นะผมจำไม่ได้เขามีเลทอยู่นะฮะไปร้องได้นี่เป็นสิทธิ์คุ้มครองตามกฎหมายนะครับที่ควรจะมีมาต่อเรื่องของรัฐธรรมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนิดหนึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าพรรคเพื่อไทยกำลังปวดศีรษะ แล้วก็วิตกเยอะเหมือนกันว่าแนวทางออกในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะออกมายังไงเพราะว่าถ้าเกิดดันทุรังไปลงวาระ3ต่อเขาบอกจะเกิดวุ่นวายเป็นชนวนความขัดแย้งก็ทำยากไอ้ครั้นจะแก้รายมาตราก็ทางฝั่งประชาธิปัตย์สวขอแปรยติตั้งกรรมาธิการร่วมยาวงานเนี่ยฮะ ทำกันก็บอกคือนักการเมืองบางท่านก็บอก15 ปีก็ไม่เสร็จ ขณะเดียวกันจะทำประชามติก็เสียวเหมือนกันว่า เวลาทำประชามติจริงๆประชาชนเกิดเขาบอกเขาจะเอารัฐธรรมนูญปี50ของเดิม เสียเลย ไอ้ที่จะแก้กันนะยุ่งเลยนะครับมันก็เหมือนกับตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเดี๋ยวรอดูคำวินิจฉัยกลางกับคำวินิจฉัยสวนตนจะเสร็จ อีกไม่กี่วัน
ค่ะเอาละหมดเวลาแล้วค่ะ
วันนี้หมดเวลานะครับ เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ